ผู้ชายนะครับ ถ้ากลุ่มผ้าอื่นสีอื่นนอกจากสีขาวก็จะเป็นผู้หญิงนะครับศพรวมที่นี่นะครับ ว่านี่เป็นสินค้านะที่พ่อค้า นำมา ขายให้นักท่องเที่ยวนะโดยการพาเรือมาประกบติดกับเรือนักท่องเที่ยวนะก็เสนอขายสินค้าไปขณะที่เรือนักท่องเที่ยวก็ล่องเรือ ในแม่น้ำคงคาไปเรื่อยๆนะครับ นั่นก็เป็นกลุ่มของชาวต่างประเทศนะครับ ก็มาล่องเรือ แม่น้ำคงคาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นโรงแรมที่พักริมแม่น้ำคงคานะฮะ ชื่ออันก้า ก็ดูแล้วก็สวยงามดีนะฮะ น่าพักทีเดียว แต่ก็เห็นนั่นก็ชาวต่างประเทศนั่นก็ คงมาพัก นะฮะมาท่องเที่ยวที่เมืองพาราณสี
สัปเหร่อนี่ก็ต้องมีวิชา ไม่งั้นพวกคนไม่ได้นะเหมือนของเราแหละ เขา
อันนั้นที่มองเห็นนะครับ
บูชาเสื้อ
มีรูปเสืออยู่นะฮะก็เป็นบ้านพักของสัปเหร่อนะฮะสัปเหร่อทุกคนตรงนี้ก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ ใครตายไปก็จะมีคนมาทดแทน เป็นจุดรวมเลยครับ
ฮะ
ที่มองเห็นไกลๆนะฮะที่เป็นสีเหลืองๆแล้วก็ติดกันนะฮะมี
ผมมาเนี่ย ฮะ
ช่องหน้าต่างเยอะๆอะไรนั่นคือเป็นโรงแรมที่ ผู้ป่วยที่ใกล้ตายนะฮะญาติก็จะพามานอนอยู่ที่นี่นะฮะเพื่อจะได้สะดวกกับการ เผาศพนะครับ อันนี้เป็นรูปพระแม่คงคานะฮะ มีจระเข้เป็นพาหนะนะครับ อันนี้เป็นป้ายวัดไทยสารนาถนะครับเมืองพาราณสีอินเดียที่ทางคณะได้มาพักกันเมื่อคืน วันที่24ป่ะ23ฮะ23เช้ามาเป็น24นะฮะ พักกันที่นี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามวัดนะฮะก็เป็น สารนาถศิลปะหัตถกรรมนะครับ เป็น ขายส่งเครื่องหัตถกรรม รูปแกะสลักจากหินอ่อนอะไรต่างๆนะครับ มีภาษาไทยเขียนไว้ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นอุโบสถของวัดไทยสารนาถเมืองพาราณสีนะฮะ ซึ่งเมื่อ กลางคืนที่ผ่านมาที่ทางคณะมาถึงก็ได้มา ร่วมกันทอดผ้าป่าให้กับทางวัดในอุโบสถหลังนี้นะครับ และที่เห็น อยู่นี้ก็เป็นพระพุทธรูป หินทรายนะฮะแกะสลักจากหินทรายแดง สูงมากองค์ใหญ่โตสวยงามมากทีเดียวครับ ครับอันนี้ก็เป็นทางเดินตรงไปยัง พระพุทธรูปนะฮะ จัด ภูมิทัศน์ไว้ได้อย่างสวยงามมากครับ สวยงามทีเดียว
ทำหนังสือมาจะเขียนชื่อโยมอยู่หลังหนังสือสวดมนต์ด้วย และหนังสือนี้ แจกเฉพาะคนที่มาอินเดีย คนที่ไม่มาอินเดียก็ไม่ได้หนังสือเล่มนี้ งั้นทุกคนที่มาก็จะแจกให้โยมกลับไปสวดต่อที่บ้าน ใครก็ตามที่รับหนังสือแจกก็เห็นชื่อของเราอยู่ข้างหลัง เมื่อเห็นชื่อเราอยู่ข้างหลัง ทุกครั้งที่เขาสวดเราก็ได้อานิสงส์ไปด้วย นะอานิสงส์ไปด้วยที่แจกให้โยมทำบุญอันใครก็ตามที่ยังไม่ทำทีก็ทำที่ดีๆก็จะได้เอาชื่อโยมใส่ข้างหลังมั่ง เดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มพิมพ์แล้วพิมพ์มาแล้ว1 ชุด หมดไปแล้วแล้วก็ปีหน้าก็เริ่มพิมพ์ใหม่พุทธศักราชใหม่พิมพ์หนังสือสวดมนต์แจกเป็นธรรมทานดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตัดสินใจทำกี่เล่มกี่เล่มก็บอกจำนวนเขียนชื่อที่อยู่โทรศัพท์ให้เรียบร้อยหลังจากที่พิมพ์หนังสือสวดมนต์เสร็จแล้วมีกฐินผ้าป่าก็จะแจกซองไปถึงบ้านด้วย นะ ดีไหม มันต้องอย่างนั้นอ่ะ พนมมือขึ้น ธูปเทียนที่ เอามาก็ประคองธูปเทียนระหว่างอก นะครับ ไม่แน่ใจว่าเราจะได้เวียนเทียนหรือเปล่าตรงนั้น ถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป โยมที่คอยนะ เราก็ใช้เวลาเป็นประโยชน์ถ่ายรูปซะก่อนถ่ายรูป ที่พองเดินจงกรมอยู่แถวนี้ เจอกับเจ้าสาวกุลบุตรเช้าวันหนึ่ง ใครจะปิดทองปิดทองก็ปิดที่เสาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวปิดทองไม่ได้เดี๋ยวไปคงจะพร้อมเลยนะพร้อมเลยนะ ในขณะที่องค์พระศาสดานะครับจำพรรษาที่นี่ นะครับแสดงธรรมมาจาก15 ค่ำเดือน 8รุ่งเช้าก็คือวันเข้าพรรษา ก็จำพรรษาที่กุฏิโน้นข้างหน้าเราเลยนะ ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย กิจวัตรหรือว่าพุทธกิจขององค์พระศาสดาในแต่ละวันแต่ละวันตื่นเนี่ยตี 4โยม ตื่นตี 4มาเดินจงกรมเดินจงกรมเสร็จแล้วก็ออกไปบิณฑบาต บิณฑบาตเสร็จแล้วก็กลับมาฉันที่วัดพอ9 โมงก็แสดงธรรม ให้กับผู้คนที่เข้ามาภายในวัด พอถึงเวลาเพลก็ฉันเพลช่วงบ่ายก็อบรมพระเณร พอช่วงค่ำๆโยม ที่เข้ามาในวัดในช่วงเข้าพรรษาก็แสดงธรรมให้ฟังอีก พอตกดึกๆก็เปิดโอกาสให้เรายักษ์เทวดาทั้งหลายได้มาเข้าเฝ้าแล้วก็ถามตอบปัญหา เช้าวันหนึ่งพ่อก็เดินจงกรมอยู่บริเวณแถบนี้ ก็มี นะครับก็มีมานพหรือว่าผู้ชายคนหนึ่ง เดินบ่นพึมพำพึมพำพึมพำ จากเมืองพาราณสีมาถึงนี่โยม เสียงที่บ่นอุทานออกมาก็คือที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ โยมฟังไม่หนอโยมฟังไม่หนอนี่ ฟังหนอฟังหนอหันหน้ามาบ้างเลย ถ่ายรูปอย่างเดียวเลยไม่ถ่ายคนพูดบ้าง บ่นพึมพำพึมพำยอมที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ เช้าวันนั้นพระองค์เดินจงกรมอยู่พอดีก็ตรัสตอบไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่ขัดข้องหนอเธอจึงมาที่นี่เถิด มานพหนุ่มผู้ที่มา กราบที่พระบาทขององค์พระศาสดานั่นก็คือยสะมานพ หรือว่านายมานพลูกของใคร
สุชาดา
ลูกของสุชาดา สุชาดาสวยไหม
สวย
สวยลูกก็ต้องหล่อดิ สุชาดามีลูกคนเดียวกว่าจะได้แก้บนก็ล่วงเลยมา20 ปี ถามว่าทำไมยสะจึงบ่นอย่างนี้ ถึงแม้ว่าสุชาดาพร้อมด้วยสามีพยายามที่จะ ให้ลูกของตัวเองมีความสุขเลียนแบบพระพุทธเจ้าทุกอย่างคือสร้างปราสาทสามหลังอยู่ในเมืองพาราณสี แต่ความสุขเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของยสะกุลบุตร ทุกๆวันผู้ที่เป็นมารดาก็พยายามที่จะหาสิ่งดีๆสวยๆงามๆมาบรรเลงขับกล่อมให้ลูกของตัวเองนี้บันเทิงอยู่ในโลกิยวิสัย ทุกๆคืนก็จะจ้างนักร้องมาโยมจ้างนักร้องมา ปิดทองปิดทองได้เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนก่อนจะปิดทองก็บูชาซะก่อนบูชาซะก่อน
อันนี้เป็น มูล กุฎีนะฮะ เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้านะฮะในขณะที่จำพรรษาอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
เชิญเชิญเชิญขึ้นมาบนกุฏิของพระศาสดานะครับเชิญเชิญเชิญ
นะฮะเป็นพรรษาแรกที่พระเจ้าจำพรรษา
เนี่ย
จะอยู่ที่นี่ครับ
ข้างในคือห้องนอน ข้างในข้างบนนะ ขึ้นมาขึ้นมาจบ เมื่อกี้ธูปเทียนที่เราบูชาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาจุดธูปเทียนตรงนี้ เอาเทียนปักข้างบนแล้วก็ธูปปักข้างล่างเราไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งนะไม่ต้องนั่ง นะครับ พระองค์จำพรรษาที่นี่พรรษาเดียวพรรษาเดียวแค่นั้นแล้วไม่กลับมาอีกเลย45 พรรษาอยู่ที่นี่พรรษาเดียว ที่ถือไว้ก่อน
ค่ะ เชิญค่ะ
หมดไฟไปแล้วหมดไฟไปแล้ว
อ่ะมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยเร็ว
ถือก่อนถือก่อนแล้วก็บูชา
มาค่ะมามา
แล้วก็ เอาไปปักไว้ข้างหน้า
ร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันเร็ว
ถือก่อนโยมถือไว้ก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ เอาติดหรือยังคะคนดี ตั้งแป๊บเดียวก่อนมันไม่ไปนะ โอเคใครเอาอีก
เราจะถวายพระเพลิงที่อยู่ข้างหลังถวายพระเพลิงไม่ได้จุดไฟ
ใครเอาอีกไหมคะเทียน
เดี๋ยวยังเสียยังจริงได้ยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเทียนถ้ามันดับก็ไม่เป็นไรจุดธูปก่อนจุดธูปจุดธูป ในช่วงฤดูฝน ก็อยู่ที่สถานที่แห่งนี้ บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับ เป็นสถานที่ที่รื่นรม มีทั้งสัตว์นานาชนิดมีทั้งต้นไม้นานาพันธุ์ เป็นที่สัปปายะเหมาะสำหรับที่จะแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ เดี๋ยวเราอ้อมเสร็จแล้วเราอ้อมไปข้างหลังโยอ้อมไปข้างหลังข้างหลังกุฏิเพื่อที่จะให้รู้ว่ามีเสาของพระเจ้าโศกที่พระองค์เสด็จมาและทำเครื่องหมายเอาไว้ ว่าพรรษาที่หนึ่งพระองค์จำที่นี่นะครับเสร็จแล้วอ้อมไปด้านหลังโยมจะมีเสาพระเจ้าโศก เขากั้นรั้วเอาไว้ นะ เสร็จแล้วโยมอ้อมไปด้านหลังนะ ปักธูปเทียนปิดทองแล้วก็อ้อมไปด้านหลังนะครับใครจะถ่ายรูปก็เชิญนะครับก็เชิญ อ้อมไปด้านหลังอ้อมไปด้านหลังนะครับ อ้อมไปด้านหลังนะครับอ้อมไปด้านหลัง ดูเสาเครื่องหมายของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ที่ ก็ด้วย 2,000 กว่าปีแล้วแต่ข้างล่างอยู่ข้างล่างของใหม่ของใหม่ มาดูข้างล่าง
อันนี้ก็เป็น ภาพ มูลคันธกุฎีของพระพุทธองค์อีกมุมหนึ่งนะฮะ ด้านข้างนะครับด้านข้าง อันนี้เป็นมุมภาพด้าน
สวยนี่สวยมากฝั่งนี้นะแต่มันย้อนแสงนะคะ
หลังนะฮะ ด้านหลังมูลคันธกุฎีนะครับเป็นภาพด้านหลัง ที่ประทับของพระพุทธองค์ครับ
Sir, this no? This no?
อันนี้เป็นเสาอโศกนะฮะ เสาจริงนะครับเสาจริง แต่ว่าหักลงมา5ท่อนนะฮะ4ท่อน5ท่อนทั้ง เสากลางที่ยังเหลืออยู่นะครับ เสาอโศก
ของเก่าของเก่าลง คือเนี่ยแบบนี้โยมแบบนี้ของเก่านะ ของใหม่เอาตัว นะครับ พอแล้วยังไม่ถึงทีเก็บไว้ก่อน ยังไม่ถึงทียังไม่ถึงทีที่เป็นบ่อน้ำมันนะเรื่องที่26นู่นน่ะ ยังไม่ถึงที พรุ่งนี้โยมถึงพรุ่งนี้โยมถึง โอเค 10 นาที
จาน ต้นเดียวว่าสามต้นนะ
11 ต้นเดียวต้นเดียวมันหักเป็น5 ต้น5 ท่อน5 ท่อน มันมีต้นเดียวท่อนเดียวแต่ว่ามันสูงแล้วก็มันหักลงมา
ไอ้ที่จารึกนี่เป็นชื่อของเขาจารึก
เป็นชื่อเป็นภาษาหรือว่าภาษาเทวนาครี ภาษามคตอ่ะภาษามคตเมื่อก่อนเขาพูดภาษามคตเวลาเขาเทศเขาสอนใช้ภาษามคตนะเราก็ที่เราสวดอยู่เนี่ย
ที่เราสวดกับมาคต
ภาษาบาลี มคตบาลีแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ขณะนี้อีก10 นาที